สวัสดีครับกับผมหมอดูไพ่ยิปซีแม่นๆนะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับสำหรับราศีเมถุน ราศีเมถุนสำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคมนะครับ คำทำนายครอบคลุมช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2559 นะครับ ดวงชะตาเสี่ยงได้ไพ่ Nine of Pentacles หรือไพ่ 9 เหรียญทองนะครับ ช่วงนี้ดวงชะตากระเตื้องขึ้นมาครับที่เคยติดติดขัดขัดจะราบรื่น แล้วก็จะ พบกับสิ่งที่ดีๆยิ่ง เรื่องของการเงินธุรกิจ นะครับจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับ ครอบครัวความรักมีความสุขสมัครสมานสามัคคีรักใคร่ปรองดองกันดีนะครับ ที่เคยขุ่นมัวมาลายหายสิ้นไปครับ การงานโดดเด่นมีแต่คนยอมรับและยินดีที่จะให้คุณออกไอเดียแนวความคิด ที่ต้องการหางานใหม่จะได้รับโอกาสแบบไม่ทันตั้งตัวครับ ธุรกิจกิจการงาน เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณครับ คิดวางแผนอะไรลุยให้เต็มที่แล้วครับ การเงินโชคลาภ เอาแค่พอสมควรนะครับอย่าทุ่มมากเกินไปนะครับ หมอดูไพ่ยิปซีแม่นๆค่าครูครั้งละ259 บาท ดูดวงออนไลน์โทร 0905251499 หรืออีกช่องทาง www.maduduang.com นะครับ และ YouTube Channel เสิร์ชหาคำว่าดูดวงไพ่ยิปซีแม่นๆออนไลน์และ อีกหนึ่งช่องทาง Line ID ktp-2014 ขอบคุณครับ